สวัสดีครับ วันนี้ผมปอนจากช่อง PONDY Channel นะ วันนี้จะมาเป็นการสปอยมันก็เป็นการเอาเป็นการสปอยแล้วกันเนาะสำหรับโคนัน เดอะมูฟวี่ปีที่ปีที่สิบหกที่ซึ่งเอ๊ะซึ่งมันจัดทำอ่ายังไงเขาจัดการฉายกันแบบเป็นรอบเป็นรอบปกติคือฉายตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกวันที่ทุกคนดูคลิปอยู่นี่คือวันที่ยี่สิบหกนะครับก็เขาเริ่มฉายตั้งแต่วันนี้แต่ว่าที่จริง เขาทางหนังเขาได้เปิดฉายรอบพิเศษไปแล้วตั้งแต่วันที่สิบเก้าถึงวันที่ยี่สิบสามเดือนเมษายนซึ่งมันก็เพิ่งผ่านไปประมาณสามวันมั้งหลังจากที่ทุกคนมาดูแล้วนี่คือรอบปกติที่ผมเพิ่งไปดูมันสดๆหมาดๆนั้นทั้งที่เพิ่งกลับมาแบบเอามาสปอยล์กับคนที่แบบใครที่เออตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันจะไปดูดีไหมมันจะสนุกไหมเดี๋ยวมาเล่าเดี๋ยวมาดูมาฟังผมแล้วกันว่าผมไปดูมาแล้วผมมีความรู้สึกยังไง มันช็อกตรงไหนบ้างแล้วทำไมก็ถึงคนถึงไปดูเต็มโรงตั้งแต่วันแรกที่เขาเปิดฉายรอบพิเศษผมรู้แล้วล่ะว่าทำไมเขาถึงไปกันเพราะว่ามันสนุกมันดูตื่นเต้นยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังกัน แล้วจะบอกก่อนว่าคลิปนี้ผม ไงผมจะไม่เล่าให้หมดจะไม่เล่าทั้งหมดแล้วกันไปแบบเออคร่าวๆพูดคร่าวๆแบบเออให้ทุกคนมองเห็นภาพตามกันนะเออถ้าแบบใครเป็นแฟนหนังพวกสืบสวนเช่นโคนันอย่างนี้อยู่แล้วอะ ถ้าคนไหนนึกภาพออกก็ให้นึกภาพตามนะสำหรับใครที่นึกภาพไม่ออกก็ให้พยายามฟังไปเรื่อยๆแล้วก็จับใจความไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะแต่ว่าคลิปนี้ก็จะไม่เล่าแบบเออไม่บอกทุกๆสิ่งแหละแต่มาเราเริ่มกันเลยมา มา ตอนเริ่มแรกตอนเปิดฉากมาจะเป็นที่ทุกคนได้ดูตัวตัวอ่าหนังสั้นหนังสั้นแล้วกันเนาะเป็นหนังสั้นของโคนันเนี่ยแหละเขาเปิดฉายเขาลงมาใน YouTube ให้นะครับไอคลิปแรกไอ้แรกที่ที่ทุกคนเห็นมัน มันมีการขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามคนอ่ะอันนั้นเป็นของจริงนะนี่คือตอนฉากเริ่มต้นฉากแรกของโคนันนะครับของเรื่องนี้เลยเป็นการขี่มอไซค์ขององค์กรชุดดำเป็นผู้หญิงนะครับซึ่งไม่ใช่เบลมอนนะซึ่งเป็นอีกคนหนึ่งให้ทุกคนอ่านชื่อเองว่าคนนี้ชื่ออะไรมันมีอยู่ในคลิปอยู่แล้วแล้วก็เขาขี่ไล่เพราะว่าเขาจะไปตามจับเจ้าหน้าที่ที่ไปเห็นเหตุการณ์ที่เกิดอยู่ในสำนักงานพอดีซึ่งในคนที่เข้าไปในสำนักงานก็คือคนขององค์กรชุดดำนะซึ่งคนคนนี้ที่เข้าไปในสำนักงาน เขามี keyword หรือเขามีชื่อว่าปิงก้านะครับผมขอ spoil แล้วกันเนาะชื่อชื่อในนะเป็นนี้แล้วกันปิงก้าหน้าตาเป็นไงไม่รู้แหละเออผมจะไม่บอกแค่นี้เขาเขาเป็นจะบอกว่าเพราะเขาเป็นผู้ชายนะครับเขาไม่ใช่ผู้หญิงนะเขาคือผู้ชายนะครับเขาเข้าไปในสำนักงานแล้วเห็นผู้หญิงเขาเนี่ย เป็นคนเห็นแล้วเขาก็เห็นพอดีแล้วก็ให้เอาแล้วก็ทางองค์กรก็ได้ส่งผู้ผู้หญิงจะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ตามผู้หญิงที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยไล่ขึ้นไปถึงหนึ่งจนถึงสะพานแล้วก็ ผู้หญิงที่ขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปเนี่ยเขาต้องการจะช่วยผู้หญิงที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์ไล่นะฮะเขาเขาต้องการให้ผู้หญิงคนนั้นนะโดดสะพานหนีไปเพื่อไม่ให้เขาตายซึ่งคนที่บอกให้ผู้หญิงคนนั้นอ่ะโดดลงสะพานอ่ะซึ่งคน คนนั้นอ่ะเขาเป็น ซี ไอ เอ ของสหรัฐนะซึ่งเขาเป็นคนดีเขาจะบอกเนี่ยอ่ะแป๊บนึงนะเปิดพัดลมแป๊บนึงถ้าเสียงเข้าก็นิดนึงนี่มีพัดลมอยู่นี้นะฮะ มาเขาผู้หญิงคนนั้นเขาเป็น ซี ไอ เอ ของสหรัฐซึ่งเขา เป็นเขาเรียกว่าเป็นหนูแล้วกันเนาะเป็นหนูแทรกซึมเออเขาต้องการให้ผู้หญิงคนนั้นรอดแต่ว่าในในตอนนั้นมีผู้ชายชื่อว่ายินยินนะผมยาวๆแล้วเสียงครั้งนี้ที่เขาเป็นยินครั้งนี้มีเสียงพากย์คือนาจูนที่เป็นคนพากย์ลูฟี่นะครับอ่าง่ายๆประมาณนี้ยิงใส่ปุ๊บยิงทะลุผู้หญิงคนนั้นแล้วก็ทะลุไปถึงไปถึงไงไปถึงยิงทะลุสองต่อเฮ้ยอย่างเงี้ย คนตัดต่อขึ้นซับนิดนึงน้องอันนี้คือยินนะอันนี้ยินอ่าอันนี้ผู้หญิงที่ผู้หญิงผู้หญิงคนนี้แล้วกันเขาผมจะไม่บอกเขาเขาชื่ออะไรเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่ตรงกลางแล้วผู้หญิงคนหนึ่งคือคนที่เขาต้องเขาจะโดดสะพานหนีเขายิงใส่ปุ๊บทะลุไหล่ของคนตรงกลางอ่ะทะลุไหล่แล้วก็ไปโดนไปเจาะเข้าสมองแล้วไปเจาะเข้าขมับแล้วกันเนาะไปเจาะเข้าขมับของผู้หญิงคนนั้นจนผู้หญิงคนนั้นตายนะซึ่งคนนั้นเขากำลังจะโดดลงเขากำลังจะเขากำลังลอยอยู่บนอากาศนะเขาไม่ได้ ลงไปในน้ำนะคือโดนยิงก่อนที่เขาจะลงไปในน้ำนะมามาต่อกัน ก็แค่นี้เอาฉากสั้นๆแค่นี้อ่ะ ต่อมาเป็นฉากอ่าต่อมานอกจากนั้นโคนันแล้วพวกเด็กๆก็ได้ไป จับอะไรวะ พูดยังไงว่าไปจับฉลากที่จะไปดูปลาวาฬเนาะอ่ะมาต่อไปไปฉากถัดไปจะไม่เล่าต่อเนื่องมาแล้วกันเนาะจะเล่าแบบข้ามๆนิดนึงแล้วก็โคนันก็ได้ไปกับเอ่อ ไปกับคนคนหนึ่งให้ให้เด็กๆกับพวกโคนันเขาได้ไปกับคนคนหนึ่งซึ่งเขาได้ไปโปรแกรมไปดูวาฬที่เกาะ ฮาจิโจซึ่งคนนั้นเขาเป็นคุณหนูที่รวยมากแต่บอกแค่นี้แล้วกันว่าเป็นคุณหนูที่รวยมากแล้วสามารถพาไปได้ทุกที่ที่เขาอยากจะไปจริงๆ แล้วหลังจากนั้นโคนันก็ทำแบบเออ ต้องการจะไปดูวาฬแต่ก็ดัน บอกว่าขึ้นเรือผิดคันขึ้นเรือผิดลำโดยการจงใจตัวเองจงใจกระโดดตามเรือลำนั้นไปซึ่งเรือลำนั้นมีใครบ้างไม่บอกมีแค่นี้แล้วกันเออจงใจโดดตามเรือลำนั้นไปนะเออแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยขึ้นเรือผิดเออแล้วก็ขึ้นแล้วก็เดินทางไปกับเรือลำนั้นซึ่งเรือลำนั้นอะไปที่ที่หนึ่งที่ทุกคนเห็นในหนังในหนังสั้นของทางยูของทางหนังที่เขาปล่อยไปทาง YouTube แหละจะไม่บอกว่าเขาชื่อที่ไหนแล้วกันให้ทุกคนไปดูแล้วก็คลิปนี้ไปประกอบตามแล้วกันเนาะจะเป็นประมาณนี้พอเข้าไปปุ๊บก็มีการแนะนำตัวว่าเออฉันชื่อคนนี้ชื่อคนนี้ชื่อนี้ชื่อเป็นเจ้าหน้าที่ประเทศอะไรก็ไปดูอะไรนั้นเองนะคะนะผมก็จำไม่ได้แต่จะบอกกันว่าคนหนึ่งในนั้นน่ะตอนแรกอะที่ที่เขาไปดูอะ จะบอกกันว่าคนในนั้นจะมีผู้หญิงผมสั้นๆเนี่ยผมจะเป็นทรงเหมือนทรงใส่ผู้หญิงทรงผมหมวกกันน็อกแล้วกันผมคิดง่ายๆอ่ะผมมองภาพได้แค่นี้แล้วกันเป็นผู้หญิงที่ใส่หมวกใส่ทำทรงผมเป็นเหมือนตัวเองใส่หมวกกันน็อกอยู่แต่ว่าที่จริงค่ะคนนั้นน่ะคือปิงก้าซึ่งตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครเว้ยคนนั้นแบบแสดงเหมือนผู้หญิงมาก ทาลิปสติก กินกาแฟแล้วมันเช็ดลิปสติกคลิกขอบ ขอบแก้วซึ่งนั่นมันคือกิริยาของผู้หญิงถ้าใครรู้เออถ้าใครเป็นถ้าผู้หญิงมาดูคลิปนี้แล้วก็จะทาชอบทาลิปสติกไว้อ่ะที่ปากเนาะชอบเขาทาคนเขาต้องทาอยู่แล้วล่ะแล้วก็ทาเสร็จปุ๊บก็ดื่มกาแฟแล้วก็ชอบเช็ดข้าวชอบเช็ด ลิปสติกที่ไม่ติดตรงขอบแก้วกาแฟชอบ เอานิ้วไปลบอ่าประมาณนั้น ฉันจะบอกว่าตอนนั้นตัวตัวละครผู้หญิงคนนั้นอ่ะคือ ตอนแรกดูเหมือนเป็นคนดีแต่ตอนตอนตอนท้ายที่สุดคือผู้หญิงคนนั้นเขาก็ได้ โดนเปิดเผยตัวเพราะว่าเขาได้ไปต่อสู้กับรันนะซึ่งเอามาเราว่าเล่าต่อเดี๋ยวเราจะมาไล่ตัดเล่าตัดไปเรื่อยเราตัดเราค่อยๆไล่ไปไล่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 ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะมาหลังจากนั้นก็มีการเรื่อยๆๆอ่ะแล้วก็ เล่าผ่านการแนะนำตัวต่างๆเสร็จแล้วเนาะแล้วก็ให้ฉากที่ทุกคนเห็นในในตัวของ YouTube อ่ะมันจะเป็นมีคนดำน้ำเข้าไปทางประตูพิเศษสองคนนั้นซึ่งนั้นคือเบลมอสกับใครอีกคนหนึ่งให้ทุกคนไปดูเอาผมบอกแค่นี้ครึ่งครึ่งบอกครึ่งครึ่งครึ่งพอเดี๋ยวดูเดี๋ยวทุกคนจะแบบเออกูกูไม่อยากไปดูหนังแล้วเดี๋ยวมาดูคนนี้เล่าหว่าไม่เอาอ่ะผมไม่เอาอย่างนี้ เอาครึ่งครึ่งแล้วกันเนาะเอาง่ายๆไปไปเปลี่ยนไปครึ่งครึ่งแล้วกันแล้วก็เข้าไปปุ๊บแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดเข้าในห้องน้ำแล้วก็แล้วก็แทรกซึมไปเป็นพนักงานทำทำความสะอาดแล้วก็ พอไปถึงห้องน้ำก็ไปเจอผู้หญิงที่เป็นคนออกแบบยังไง ระบบจับระบบจดจำใบหน้าตามช่วงอายุคนประมาณนั้นเป็นชื่อประมาณนั้นจำชื่อจริงๆไม่ได้หรอกเออเป็นชื่อชื่อประมาณนั้นไปจับเขาปุ๊บก็ไปอ่ะพาเขา ไปซ่อนตัวพาเขาไปทำนู่นนี่นั่นให้พาเขาไปจับดมนะดมยาสลบเสร็จปุ๊บก็พาไปนอนพาไปนอนเสร็จก็อ่ะเห็นจังหวะอ่ะไปหาที่นอนดีๆนิดนิดนิดนึง แล้วหลังจากนั้นก็เห็นสร้อยคอเขาเนาะสร้อยคอของผู้หญิงที่โดนลักพาตัวสร้อยคอเขาจะเป็นเออเป็นจี้เนาะแล้วก็พอเบลมอสถอดออกมาปุ๊บถอดเอาดูข้างในอ้าวแม่งเป็น ยู เอส บี นี่หว่ามันเป็นที่เก็บข้อมูลแล้วก็ไปแฮ็กแม่งเลยจบๆเออประมาณนี้แล้วแล้วหลังจากนั้นก็จำจะผมจำเหตุการณ์ทั้งหมดไม่ได้หรอกผมพุ่งเออผมก็แปลกตัวใจใจตัวเองว่าเพิ่งดูไปทำไมมันจำไม่ได้วะเออประมาณนี้เท่านึงนะ โอเคมาแล้วหลังจากนั้นก็เหมือนฉากต่อไปจากอะไรวะ แล้วแล้วหลังจากนั้นก็มีการมาเออไปไปล่องอ่าไงอ่ะ มี เออไอเบ เบลมอสเขาจับเขาจับได้ว่าไอไฟล์นะไอไอไฟล์ไอไอไอสร้อยคอที่มันเป็นเหมือนจี้อ่ะของผู้หญิงที่โดนลักพาตัวน่ะมันมีรูปของ ไฮบาระไอนะซึ่งเพิ่งเป็นรูปนั้นซึ่งไฮบาระไอเป็นเพื่อนกับผู้หญิงที่โดนลักพาตัวในสมัยเด็กซึ่งก่อนที่เขาจะเป็นเนี่ย ไฮบาระไฮ ไฮบาระไอเขาเคยเป็นผู้หญิงตัวโตมาก่อนเนาะชื่อชื่อว่าเชอรี่แล้วกันอ่ะประมาณนี้ก็เห็นปุ๊บอ่ะเห็นภาพเสร็จปุ๊บก็เล็งเป้าเลยว่าคนนี้เชอรี่ยังไม่ตายจากเหตุการณ์ระเบิดรถไฟเบลทีซึ่งระเบิดรถไฟเบลทีมันเคยทำเป็นภาพยนตร์มาแล้วเรื่องหนึ่งก็คือภาค ภาคพิเศษของไฮบาระซึ่งภาคนั้น ไฮบาระควรตายไปแล้วนะครับซึ่งเขาควรซึ่งผู้หญิงเด็กผู้หญิงตัวเนี้ย ตัวละครตัวเนี้ยควรตายไปแล้วแต่มันยังไม่ตายเว้ยทุกคนเออมันมันมันยังไม่ตายนะสรุปอ่ะหลังจากนั้นปุ๊บก็มีการเล็งเป้าปุ๊บก็เห็นจากของอ่าเคนติแล้วกันนะเป็นผู้หญิงสไนเปอร์ผู้หญิงที่เล็งเป้าเห็นปุ๊บอ่ะเตรียมตัวเตรียมตัวจะสังหารแล้วเตรียมตัวจะเก็บแล้วแหละอ่ะแล้วแล้วหลังจากนั้น ไฮบาระเหมือนแบบสังเกตเห็นว่าเออมีรถมา จอดอยู่ที่โรงแรมที่ตัวเองไปพักบนเกาะฮาจิโจนะอ่าประมาณนี้สังเกตเห็นปุ๊บอ้าวชิบหายแล้วกูกูว่ากูโดนแน่นอนเลยกูปิดปุ๊บ แล้วพอ มีเอาไง มีการเดินมาถึงหน้าห้องเนาะแล้วก็รู้สึกได้ แย่แล้ววะแย่แล้ววะไม่ได้วะ เห็นปุ๊บเปิดประตูปุ๊บวอดก้ากับปิงก้าแม่งยืนอยู่หน้าห้องเลยจ้าแม่งหนีไปไหนไม่ได้จ้าแม่งอยากใครคือไฮบาระเขาจะกลับหลังคือคือคือเขาจะหมุนตัวกลับวิ่งไปขอความช่วยวิ่งไปหลบแล้วแม่งโดนปิงก้าหรือโดนวอดก้าโดนปิงก้าหรือโดนวอดก้าเอามือไปจับเสื้อไม่ทันแล้วก็ให้โปะยาเหมือน ไงเป็นเหมือนเขาชื่อว่ายาสลบเป็นของปิงก้าแล้วก็ทำมาเป็นชื่อว่าอีเทอร์อีเทอร์นะฮะ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ลักพาตัวขึ้นอ่ะใส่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 ชุด ใส่ที่กันน้ำใส่ที่ครอบน้ำแล้วพาขึ้นไปสู่เอ้ยเอ้ยขึ้น ขึ้นไปที่ รถที่วอดก้าขับมาเป็นรถแบบโฟวิวทหารสีเขียวๆนิดนึงสีเขียวๆโค้งเขียวๆนิดนึงลุยเขาได้ขึ้นเขาได้ประมาณนั้นแล้วแล้วหลังจากนั้น โคนันก็รู้สึกตัวว่าเฮ้ย ไฮไอตัวละครที่โดนลักพาตัวไปเนี่ยไฮชื่อว่าไฮบาระเนี่ยมันโดนลักพาตัวแล้วมันก็ บอกด็อกเตอร์ปุ๊บด็อกเตอร์มันก็หืมมันก็ตื่นมาแล้วก็ขับรถไล่ตามแล้วก็จะชนแม่งให้ได้เออแล้วสรุปก็จับจับตัววอดก้ากับปิงก้าที่ขับรถไปไม่ได้นะเพราะว่าปิงรู้สึกว่าวอดก้าจะเป็นคนขับรถมาวอดก้าขับรถลงทะเลนะครับซึ่งตอนแรกโคนันก็แปลกใจว่าเฮ้ยทำไมมันขับรถลงทะเลวะ แล้วมันหายไปไหนหมดวะเออมันมีความรู้สึกนี้ผมก็ไปดูว่าเออมันก็ หายไปได้ไงวะ แล้วในที่สุดมันก็เฉลยว่าเออมันก็มีเรือดำน้ำแล้วไอเรือดำน้ำลำนั้นน่ะ ทางวอดก้ากับปิงก้าแล้วก็ไฮ ตัวของไฮวาระเข้าไปได้ไงเขาเข้าไปทาง ตัวที่ยิงตอร์ปิโดนะครับโอเคมีประมาณนี้อ่ะเราขอข้ามช็อตแล้วกันเนาะรอบนี้เราเล่ามาเกือบครึ่งทางแล้วเอ้ยเราเราเล่ามาเกือบครึ่งทางแล้วแล้วหลังจากนั้นก็ ยังไงอ่ะก็มีการตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นแล้วก็มีคนในสำนักงานในในศูนย์ของแปซิฟิกบลุยเนี่ยเขาเป็นคนหนึ่งเป็นหนึ่งในนั้นนะที่ร่วมมือกับทางองค์กรชุดดำนะครับแล้วก็เห็นแล้วมีการเห็นร่องรอยนู่นนั่นแล้วก็โดนเก็บไปนะฮะโดนเก็บไปแล้วก็โดนเก็บแบบแนบเนียนนะนะแบบเราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นวิดีโอตัดต่อเลย เขาโดนฆ่าเขาเดินมาฆ่าตรงนี้นู่นนี่นั่นแต่ว่ามันมีจุดสังเกตก็คือว่าคนที่โดนฆ่าเนี่ยเป็นคนหัวสีเหลืองๆนะให้คนไปดูในนั้นเอาแล้วกัน เขาเดินมาแล้วเขาเดินถือถ้วยกาแฟแล้วก็ถือดื่มเสร็จปุ๊บเช็ดขอบกาแฟขอบถ้วยกาแฟปุ๊บแม่งรู้เลยว่านี่คือผู้หญิงแล้วแม่งไม่ใช่ตัวของเขาเพราะว่าคนตัวตัวจริงที่เป็นคนหัวสีเหลืองๆเขาเป็นผู้ชายนะเขาไม่ใช่ผู้หญิงนะเออโอเคประมาณนี้แล้วหลังจากนั้นโมอ่าผมขอตัดช็อตไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะตัดช็อตมาถึงตอน ที่ โมริโคโกโร่ไขข้อไขปริศนาได้นะว่าโคนันเป็นคนช่วยเนาะช่วยช่วยช่วยทุกรอบเลยเออง่ายๆ ไขปริศนาจนเสร็จซึบอ่ะเสร็จอ่ะเสร็จปุ๊บอ่ะรู้เลยว่าคนคนนี้เขาเขาคือคนร้ายเขาชื่อ ปิงก้าคือผู้ผู้ชายนะแต่ว่าเขาแปลงร่างเป็นผู้หญิงชื่อว่าเกสนะครับเกส เขาเป็นอ่าเกสเนี่ยเขาเป็นคนทำงานอยู่ในนี้แหละแต่ว่า เราก็ผมผมเพิ่งมาดูออกว่าเฮ้ยเขาคือผู้ชายนะว่า รูปร่างมันก็ไม่ใช่ว่ะรูปร่างมันคือผู้หญิงว่ะเออแต่ว่าจริงๆมันคือเขาเขาคือผู้ชายนะแล้วหลังจากนั้นเสร็จเขาโดนเฉลยปุ๊บ โดนเฉลยได้เสร็จปุ๊บอ่าไงอ่ะ เขาโดนเฉลยแบบเออที่ว่าโคตรสับเพ่าเลยแบบคือไม่ใช่เลย ดื่มกาแฟแล้วมึงเอามืออะ ปาดขอบถ้วยกาแฟอันนั้นคือกิริยาของผู้หญิงอันนี้คือคือโดนจับได้แล้วครับแล้วก็จะบอกว่าปิงก้าเขาไม่ถูกกับยินมากๆนะเพราะว่าปิงก้าเขาเป็นคู่แข่งกับยินนะครับไว้ง่ายพูดง่ายๆคือปิงก้าเป็นคู่แข่งของยินนะครับซึ่งจะบอกว่าผมชอบปิงก้ามากกว่าผมชอบยินมากกว่าผมว่าผมชอบยินมากกว่านะเพราะยินเขามีความที่เรียกว่ารอบคอบนะปิงก้ามีความแบบเออไม่ค่อยรอบคอบเท่าไหร่ลนนิดนึง มีความสับเพร่านิดนึงประมาณนี้โอเคแล้วแล้วหลังจากนั้นเราตัดช็อตกันต่อไปแล้วกันเนาะช็อตไหนดีวะเราเล่าให้ฟังเป็นช็อตๆก่อนแล้วกันจะไม่อันนี้ผมผมที่เล่ามาทั้งหมดนี้คือไม่ได้เป็นช็อตที่ต่อเนื่องกันนะแต่ว่ามีช็อตที่อยู่ในหนังแหละเออ ช็อตไหนเนาะช็อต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 อ่าช็อตที่ เป็นช็อตยิงเรือดำน้ำของคุณอาของตัวละคร อากาอิแล้วกันซึ่งกว่าที่ อากาอิจะยิงเรือดำน้ำให้มันโดนจริงๆแบบนัดเดียวจบเพราะว่านี้นี่คืออากาอิเขาไปขอปืนยิงเรือดำน้ำจากกองทัพสหรัฐมาแล้วนะเออขอได้ไงวะกูไม่รู้แหละเออ ขอเสร็จปุ๊บอ่ะโคนันก็บอกว่าเอ้ยคุณอากาอิก็บอกว่าให้หาตำแหน่งมันให้เจอให้มันแต่ทีเดียวอยู่เพราะว่ามันยิงยากเพราะมันอยู่ใต้น้ำเรือดำน้ำอยู่ใต้น้ำมันไม่ได้ขึ้นมาเหนือน้ำให้คนเห็น โคนันก็ลงทุนนะฮะ ว่ายน้ำโดยที่มีอุปกรณ์ของด็อกเตอร์อากาสะไปแบบเป็นเหมือนเรือดำน้ำจิ๋วๆอ่ะแล้วพามันเคลื่อนที่ไปด้านหน้าได้อ่ะเออประมาณนั้นเขาเสร็จปุ๊บก็ก็ไปเอาเอาไงเอาเข็มขัดที่เป็นเข็มขัดลูกบอลแล้วกันเนาะที่แบบที่ทุกคนเห็นว่าเออโคนันเขาปล่อยลูกบอลเอาออก เอาจากส่วนเอวได้นะคือเข็มขัดลูกบอลนะผมเรียกว่าเข็มขัดลูกบอลแล้วกันโอเค เข็มขัดลูกบอลนั้นเสร็จปุ๊บพอมันเรือดำน้ำมาถึงจุดที่โคนัน ว่ายน้ำเอ้ยเอ้ยยังไงอะ จับเข็มขัดอันนั้นอะมันอยู่ใต้คือตอนนี้โคนันวิชานี้คือโคนันอยู่ ใต้ทะเลนะครับใต้โคนันอยู่ใต้ทะเลแล้วก็รอให้เรือน้ำมันผ่านมาเนาะ พอผ่านเสร็จปุ๊บอ่ะมา พอเรือน้ำมันจะผ่านจุดที่ อ่ะพอโคนันมันอ่าพอเรือน้ำมันจะผ่านเสร็จปุ๊บโคนันก็เห็นว่าเอ้ยจังหวะจังหวะมันโอเคแล้วก็ทำก็ทำการกด ให้ลูกบอลมันออกมาแล้วแล้วลูกบอลมันก็ระเบิดอยู่ใต้น้ำแล้วลูกบอลมันก็ก็คือเปล่งแสงออกมาเป็น เต็มรูปแบบก็คือแบบเห็นแบบเออแสงมีแสงใต้น้ำแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่บนเรือดำน้ำที่อินมันอยู่อ่ะ เขาเห็นว่ามีแสงมีแสงอยู่ใต้ทะเลคุณอาคุณอาคุณอากาอิที่อยู่บนอากาศเขาก็เห็นว่าเอ้ยมีเรือลำน้ำลำน้ำอยู่ใต้อยู่ใต้ทะเลปุ๊บเขาก็ยิงระเบิด ปืนเขาแล้วเป็นไงคล้ายๆปืนปืนยิงระเบิดมันยิงใส่เรือลำน้ำไปส่วน น่าจะเป็นส่วนท้ายเรือนะน่าจะเป็นส่วนหัวเรือที่ผมเห็น อยู่ประมาณส่วนท้ายเรือนะฮะแล้วก็ทำให้เรือลำน้ำนั้นเกิดการควบคุมไม่ได้แล้วก็ต้องจำเป็นต้องสละเรือลำน้ำทิ้งแล้วยินเขาก็ได้สละเรือสละเรือลำน้ำทิ้งจริงๆนะฮะแล้วก็พอปิงก้าหนีมาเสร็จปุ๊บอ่ะพอเสร็จปุ๊บพอเห็นว่า ผมขอตัดไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะมันจะไม่มีอะไรมากมายพอพอปิงก้า ว่ายน้ำกลับว่ายน้ำกลับมาที่เรือปุ๊บก็ว่าให้ยินเปิดประตูแล้วก็เขาพิมพ์ข้อความว่าเปิดประตูเอ้ยขอขอแป๊บนึงเปิด เปิดเปิดดิเว้ยประมาณนี้พิมพ์อยู่ข้อความอยู่ประมาณนี้อ่ะ พอแบบ เห็นว่าว่ายน้ำขึ้นไปนิดนึงเฮ้ยเรือสำรองหายไปแล้วเรือลำเรือสำรองของเรือน้ำมันจะมีทุกเรือทุกเรือเรือน้ำหนึ่งลำจะมีเรือสำรองลำหนึ่งเนาะถ้าถ้าถ้า เป็นแบบปกติซึ่งเรือน้ำลำสำรองมันก็ออกไปแล้วจ้ะมันออกจากเรือเรือลำหลักแล้วจ้ะเขายินมันออกไปแล้วมันยินมองว่า เรือน้ำนี้เป็นเรือที่มีความลับขององค์กรชุดดำอยู่ก็เลยสละเรือทิ้งปุ๊บปิงก้าแม่งก็เห็นมันอ้าวชิบหายแล้วเรือไปแล้วกูกูจะไปยังไงวะเนี่ยกูจะอยู่ยังไงเนี่ยกูจะ เปิดเข้าไปในเรือไหมแต่ว่าที่จริงในนั้นอ่ะยินเขาได้วางระเบิดไปแล้วนะครับเขาเขาเขาจะจงใจระเบิดเรือดำน้ำทิ้งเลยนะเขาจงใจระเบิดเรือดำน้ำทิ้งเลยนะครับจงใจเลยแหละแล้วพอปิงก้าเห็นปุ๊บโอ้โหชิบหายเลยคือปิงก้าเขาไม่ได้เข้าไปในเรือนะในช็อตตรงเนี้ยเออ ปิงก้าเสร็จปุ๊บเห็นเสร็จปุ๊บโอ้ชิบหายแล้วยินแม่งทิ้งกูแล้วแหละกูว่ากูไม่รอดแน่นอนเลยกูจะขึ้นไปยังไงเพราะว่าตอนตัดช็อตมา ระเบิดเรือมาสิบห้าวิมั้งปิงก้ามันจะขึ้นไปยังไง ความลึกน้ำน่าจะอยู่ประมาณ เกินยี่สิบเมตรมั้งปิงก้ามันจะขึ้นไปยังไงให้มันทันสิบห้าวิแล้วพออุ่มมันก็ตกมันก็ตกใจ แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้วชิบหายแล้วกูกูจะเป็นไงเดียว พอผ่านไปปุ๊บแม่งเรือน้ำไม่ระเบิดบึ้มปิงก้าก็ได้ตายจากตรงนั้นไปนะครับตายหายไปเลยนะจ๊ะเพราะว่ามันอยู่ใต้น้ำเลยนะปิงก้าอยู่ใต้น้ำนะปิงก้าไม่ได้อยู่บนบกนะปิงก้าอยู่ใต้น้ำและเรือน้ำแม่งก็อยู่ใต้น้ำแล้วก็มีการวางระเบิดไว้เรียบร้อยแล้วแม่งก็ระเบิดบึ้มปิงก้าก็สลายหายเป็นควันเลยนะฮะโอเคแล้วหลังจากนั้นโคนอ่าก่อนที่จะจะจะระเบิดเนี่ย อ่า ไฮอ่ามีโคนันกับไฮ ไฮบาระ เขาได้ เนี่ย ได้ว่ายน้ำลงลงไปช่วยเหลือกันลงไปช่วยให้โคนันทำภารกิจให้สำเร็จเนาะแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บ ถังออกซิเจนของโคนันมันหลุดออกจากตัวของโคนันเนาะขอย้อนกลับไปนิดนึงย้อนกลับไปนิดนึงโอเคประมาณนี้ มีการแบบอืมยังไงอะ ถังออกซิเจนกับตัวที่ตัวเรือ ทุ่นเรือทุ่นเรือดำน้ำอันเล็กๆอะมันหลุดไปปุ๊บอ่ะเสร็จปุ๊บอ่ะ ไฮบาระมันก็เอาเอาของมันไปช่วยแต่ว่ามันลืมไปว่า มันใช้งานยังไงคือใช้งานแบบมันไม่ดูเลยว่าของที่ไฮบาระหยิบไปอ่ะ ออกเตอร์เขาก็เตือนเตือนเตือนแต่มันเตือนมันเตือนไม่ทันว่าเตือนว่าเตือนว่าแบตเตอรี่มันอ่อนนะแบตเตอรี่มันจะหมดแล้วเออประมาณนี้พอแบตหมดปุ๊บมันก็อ่ะ จมน้ำแล้วก็มีการ ยังไงอะผายปอดกันใต้น้ำไปช็อตของไฮบาระผายปอดให้กับโคนันนะซึ่งโคนันก็โอ้โห แปลกใจมากแล้วก็ช่วยกันตอนแรกคิดว่าตอนแรกก็คิดว่าโคนันจะตายหรือเปล่าโคนันจะเป็นอะไรหรือเปล่าก็เป่าปากกันสองสามรอบแล้วบอกเลยว่าเป่าปากกันสองสามรอบเลยเออจูบปากกันสองสามรอบไม่ง่ายอ่ะประมาณนี้เราขอช่วยเสร็จปุ๊บเอาช่วยเอาช่วยเอาช่วยชีวิตกันเสร็จปุ๊บอ่ะรอดเสร็จปุ๊บก็ขึ้นมาอยู่บนน้ำขึ้นมาน้ำขึ้นมาบนน้ำเสร็จก็ตรงนี้แหละจะเป็นจุดจุดไคลแม็กซ์ก็คือ เรือที่อยู่ข้างบนเรือที่รอช่วยโคนันกับไฮบาระอยู่ข้างบนแล้ว รอช่วยอยู่แล้วก็ขึ้นมาช่วยปุ๊บอ่ะ แล้วก็ไปส่งที่แปซิฟิกบุยอ่ะไว้ง่ายไปส่งที่แปซิฟิกบุยที่มันโดนยิงยิงตอร์ปิโดระเบิดไปแล้วบึ้มบึ้มสองทีระเบิดเลยพังเลยศูนย์พังหมดเลยเทคโนโลยีหายหมดเลยเออ เอาแค่เอาแค่นี้เออ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นการแบบเออเป็นช็อตช็อตหนึ่งตรงนั้นผมจะไม่บอกว่ามันคือช็อตอะไรแล้วกันเป็นช็อตที่ถ้าใครได้ไปดูตอนจบดูให้จบนะครับบอกเลยว่าเป็นช็อตที่ดูอึ้งมากแล้วแบบ โอ้ฉันมาดูนี่ฉันก็คุ้มแล้วเออฉันมาดูนี่ฉันก็คุ้มแล้วเดี๋ยวให้ทุกคนไปดูว่ามันคืออะไรผมจะไม่บอกแล้วกันมันเป็นช็อตที่ คนในโรงที่ผมไปดูวันเนี้ย แม่งอึ้งแม่งแม่งอึ้งกันทั้งโรงอ่ะคือ อ้าปากค้างกันทุกคนอ่ะไม่ง่ายโอเคงั้นขอจบคลิปแค่นี้กันแล้วเป็นการคลิปนี้เป็นการ สปอยหรือว่าเป็นการ บอกคร่าวๆแล้วกันนะว่าอยากดูอะไรก็ให้ไปดูในในของจริงเพิ่มก็ให้ก็แนะนำว่าอยากให้ทุกคนสนับอ่าไงอ่ะ สนับสนุนลิขสิทธิ์ของแท้นะไม่แบบไม่แนะนำให้ให้แบบไปดูพวกของก๊อปไปดูพวกของเถื่อนนะมันจะให้เขาไม่มีรายได้แล้วกันเนาะอะไรอย่างงี้อันนี้ ตัวหนังจะอยู่ราคา แตกต่างกันไปนะที่ผมไปดูที่แฟชั่นไอแลนด์ก็อยู่ประมาณ สองร้อยหกสิบ บาทนะครับก็อยู่ประมาณนี้ราคาแพงสุดอยู่ของของที่นั่นก็อยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยมั้งเป็นที่นั่งแบบธรรมดามีแค่สองคลาสนะครับโอเคงั้นก็ขอจะคลิปแค่นี้ก่อนนะขอสรุปก่อนแล้วกันนะว่าโคนันเดอะมูฟวี่ปียี่สิบหกนี้สนุกเท่ากับ ตัวภาคของของขอเปรียบเทียบกับของ ภาคไฮบาระหรือเปล่าผมจะบอกว่าสนุกกว่าแล้วดูเคลียร์กว่าดูอะไรดูอะไรสนุกกว่าเยอะแน่นอนใครเทียบดูของภาคพิเศษที่เป็นภาคของไฮบาระมาแล้วอ่ะมันจะแบบงงๆผมก็ไปดูมาแล้วแต่ผมดูแบบเป็นซับมาฮะมีซับไทยให้ผมก็นั่งอ่านนั่งอ่านไปก็สนุกดีแต่ว่ามันดูแบบ ดูไม่เคลียร์ดูไม่ ค่อยเคลียร์เท่าไหร่ดูกำกวมเยอะไปหน่อยเออแต่ภาคนี้คือดีมากภาคนี้คือแบบเฉลยทุกตัวตัวตัวละครไหนมีหมดแต่ว่าเขาพูดถึงตัวละครตัวหนึ่งด้วยนะครับว่า ลำหน้าตาเป็นไงผมเห็นหน้าตาของลำแล้วนะครับเขานั่งอยู่รถ น่าจะเป็นรถสีดำมันยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ว่ามันเป็นรถที่องค์กรชื่อดังเขาใช้กันอ่ะเออลำเขาจะเป็นทรงผมแบบ หัวล้านนะฮะตาเหมือนเหมือน ตาขวาบอดเอ่อมองอ่าตาซ้ายบอดนะครับตาซ้ายเป็นตาขาวแล้วก็ตาขวาจะมีมีลูกตาแค่ข้างเดียวลำผมเห็นแล้วว่าลำหน้าตาเป็นไงอ่ะผมผมเห็นแหละผมเห็นแล้วว่าลำหน้าตาเป็นไงผมรู้แหละผมเก็ตแล้วโอเคขอจะ คลิปแค่นี้ก็แล้วกันผมเอามามาให้คะแนนกันมา ผมจะบอกว่าคะแนนถ้าให้เต็มสิบนะคลิปนี้น่าจะให้สักเก้าถึงสิบให้ให้เก้าถึงสิบนั้นสำหรับใครที่แบบเออมาดูแล้วอู้มันก็ว้าวดูช็อกแล้วผมว่าให้ให้เก้าถึงสิบนะครับซึ่งจะบอกว่า มันก็มีอะไรที่แบบมันก็ไม่เคลียร์อยู่ในเนี้ยเหมือนกันนะเป็นตัวละครที่ลำลำพูดถึงตอนที่เขาอยู่ในรถนะเขาพูดถึงว่ามีตัวละครตัวหนึ่งอ่ะที่มันแบบเขาไม่ได้เห็นหน้ามาสักพักแล้วในหมู่นี้ประมาณนี้โอเคงั้นขอจะคลิปแค่นี้ก่อนละครับคนตัดต่อขึ้นซับขึ้นรูปภาพอะไรขึ้นให้มันถูกต้องนิดนึงเนาะโอเคเนาะผมจะคลิปแค่นี้ก่อนละครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคลิปนี้เป็นแบบเราคร่าวๆ spoil เอาเอาคร่าวๆแล้วกันนะว่าอยากดูอะไรให้ไปดูของจริงในโรงหนังก็จะเป็นอะไรที่ดีกว่านี้เยอะอันนี้แบบเออมาคร่าวๆถ้าแบบใครไม่อยากไปดูก็ดูให้คลิปไปดูคลิปนี้ให้จบแล้วก็เอาแบบเห็นภาพเห็นภาพลางๆไปก่อนแล้วกันเนาะแบบเออถ้ายังไม่อยากไปดูแต่ตอนนี้เพราะตอนนี้มันเพิ่งฉายไปวันแรกนี่คือวันวันแรกที่ก็ฉายไปแล้วปกติคือวันนี้นะครับโอเคจบคลิปแค่นี้กันนะครับไปก่อนนะครับใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับใครที่มีคอมเมนต์อะไรก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะผมจะไปพยายามไปตอบให้แล้วกันเนาะโอเคไปก่อนนะครับสวัสดีครับเจอกันครับโคนันรอบนี้สนุกมากใครที่อยากไปดูก็ไปดูกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็ฉายอยู่นะครับไปแล้วครับ